อ๋อรอทางว่าทำไม ถึงไม่ออก รอทางอยู่นี่เอง กล้องหลุดเฟรม ตอนนี้ขบวนอาจจะเป็นพอเปล่าหรือเปล่าครับไม่มีเสียงประกาศอะไรเข้าเลย นู่นนะครับ กำลังมาเลยนะครับ เอาตอมนะครับ อัดมาฟันดำเลยนะครับ อาตอมนะครับ4308นะครับ4308นะครับนี่ ขบวนกรุงเทพสุรินทร์นะครับ ขบวนนี้ก็ออกแล้วนะครับ ด่วนทักษิณารักษ์นะครับขบวนที่32นะครับ ไปแล้วครับ QSY นะครับหรือ QC นะครับ น้ำหนักกดเพลาอยู่ที่16ตันต่อเพลานะครับ ไปแล้วครับตู้ CNR ครับ ลากตู้ CNR ไปแล้วนะครับตอนนี้ เป็นที่ กำลังปลายทางสถานีกรุงเทพต่อไปนะครับ เสียงเงียบมากเลยครับ ขบวนนี้เขาบอก กำลังไปแล้วครับ ผมขอซอยเป็นคลิปสั้นๆสั้นๆสั้นๆไว้นะครับ เดี๋ยวผมจะไปรวมคลิป ตัดต่อเอานะครับ เพราะว่าเป็นถ่ายแบบยาวๆไม่ได้ครับโทรศัพท์มันร้อนจัด กล้องมันร้อนเลยนะครับ ไปแล้วตู้ CNR ชั้น2นะครับบนทปนะครับ ใกล้จะสุดแล้วครับ ตู้สุดท้าย เป็น ตู้ปั่นไฟนะครับบฟกปนะครับ ไปแล้วนะครับ ไปแล้ว QSY เรา ปึ๊บ